โย่ สบายสบายสไตล์ภานุพงษ์วันนี้ เราไม่ได้ไปถ่ายดารากันนะ วันนี้เราจะไป อ่าไปดูน้องๆนะฮะเรามีภารกิจ ที่ต้องไปทำนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปพาไปอ่าเขาเรียกว่าวิถีนะฮะการเกี่ยวข้าวของพวกเรานะฮะ ก็เดี๋ยวพาไปไล่หนูนะดีไหมทุกคน ทุ่งนากำลังเกี่ยวข้าวกำลังเกี่ยวข้าว ว่าซีมวนขนาดใดถาเบิงเด้อถาเบิงเด้อเดี๋ยวภานุพงษ์พาไปเบิ่ง กับทีมงาน บ้านหนองแหวงนะจ๊ะ ไป ไปกัน ขึ้นรถเลย จวดทงหน้าเด้อพี่น้องทงหน้าไล่ นี่คือ เสียงจริง ตัวจริง ให้เสียงโดยทีมงานหนองแหวง ขณะที่เขากำลังดีใจ กับความภาคภูมิใจในการได้หนู มันเกิดอะไรขึ้นมาดู ทีนึงแล้วมันคาบได้ แนว
เฮ้ย แล้วแล้วแล้ว ตามแล้วบ่
จอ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  โอ้เสียตายเลย เอาบักสองบักสองชั่วโมงกูมัว จับดึงหางเอาบ่เอามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวครับป้าอย่าป้าไปโอ้เอาบ้าเอาลงไป
ข้ามหนูหนีเหรอ ข้ามหนูหนีเหรอ
เจียมิโตเจียมิโต กูท้องโตกูท้องโต
แม่งตัวโคตรใจ อ๋อย่างดี ตกปอง อีกแล้วบ่
ว่าเจ้าเหมือนกันนะคน <laughs>